สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูยำหมูสะดุ้งค่ะ เป็นเมนูที่แซ่บแล้วก็ทำง่ายๆค่ะ วันนี้มาม่าก็จะมาแจกวิธีการทำนะคะ ทำยังไงให้เนื้อหมูเนี่ยมีความนุ่มนะคะ โดยที่เพื่อนๆจะใช้เนื้อหมูส่วนไหนก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นเนื้อหมูส่วนสันนอกนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ หั่นให้บางที่สุดเท่าที่เพื่อนๆจะทำได้ค่ะ ถ้าเราหั่นให้บางนะคะ เราก็จะนำไปลวกใช้เวลาแค่สั้นๆค่ะ หมูของเราก็จะไม่แข็งกระด้างด้วยนะคะ มาดูอีกวิธีหนึ่งค่ะ มาม่าจะใช้เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ สักเล็กน้อยสักประมาณเศษ1/4ช้อนชา ใส่ลงไปแล้วก็เติมน้ำนะคะ คลุกผสมไปเรื่อยๆ นวดๆจนกว่าน้ำจะเริ่มแห้งค่ะ พอน้ำเริ่มแห้งเราก็จะใส่น้ำเติมลงไปนะคะ แล้วก็นวดๆไปเรื่อยๆค่ะ ตัวของเบกกิ้งโซดาก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เนื้อหมูของเราเนี่ยมีความนุ่มนะคะ แล้วก็น้ำจะเป็นตัวช่วยด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยรู้วิธีนี้นะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันดูนะคะ เนื้อหมูจะมีความนุ่มมากๆค่ะ ทำเสร็จแล้วมาม่าจะพักไว้ก่อนนะคะ สักประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาที ในขั้นตอนนี้เรามาทำน้ำจิ้ม ก็จะใช้เป็นพริกแดงจินดากระเทียม แล้วก็รากผักชีหรือว่าก้านผักชีนำมาโขลกให้ละเอียด ในส่วนของพริกกระเทียมเพื่อนๆปรับลดเพิ่มเอาตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาอีก 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะนาวคั้นสดใหม่ๆนะคะ อีก 4 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบในส่วนของผงชูรสก็สามารถเพิ่มเติมลงไปในขั้นตอนนี้นะคะ แค่นี้เราก็ได้น้ำจิ้มแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมาเรามาทำการลวกหมูกันนะคะ เราจะใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปก่อนเพื่อดับกลิ่นคาว ต้มจนน้ำเดือดจัดนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราจะนำหมูของเราลงไปลวกสักประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นค่ะ หรือให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ถ้าหมูของเราเนี่ยไม่มีสีแดงแล้วนะคะ ก็ให้นำขึ้นได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้เวลานาน กะให้พอดีกับหมูของเราเนี่ยสุกนะคะ ถ้าลวกนานเกินไปหมูของเราก็จะแห้งแล้วก็แข็งเกินไปค่ะ พอหมูของเราสุกดีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปผสมกันนะคะ สูตรนี้รับรองเลยนะคะว่าไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็หมูของเราเนี่ยก็นุ่มมากๆค่ะ เสร็จแล้วเรานำใส่ภาชนะแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาคลุกผสมเพิ่มเติมนะคะ ก็คือในส่วนของพริกกระเทียมที่เราปรุงเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ตามลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆคลุกทันทีเลยนะคะ เนื้อหมูของเราเนี่ยจะได้ ผสมกับน้ำซอสของเราอย่างเต็มที่ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่หอมแดงซอยตามลงไปค่ะ ใส่ตามความชอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่ต้นหอมหรือว่าผักชี ถ้ามีผักชีฝรั่งด้วยก็จะยิ่งดีนะคะ ตามด้วยมะนาวหั่นแว่นบางๆแบบนี้ค่ะ แค่นี้เองนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันดีค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆดูนะคะ สีสันสวยงามดูน่ากินมากๆเลยค่ะ แค่นี้หมูสะดุ้งสูตรง่ายๆของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ ทานคู่กับผักนะคะ จะเป็นผักชนิดไหนก็ได้แล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ สูตรนี้เข้มข้นอร่อยแล้วก็จัดจ้านมากๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ